เอ็ดดี้ ฮาวยืนยันแผนเดินทางไปดูไบช่วงพักเบรกทีมชาติของนิวคาสเซิล สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ของตาราง premier league อังกฤษกำลังเตรียมตัวสำหรับช่วงพักเบรกในช่วงกลางฤดูกาล โดยล่าสุดเอ็ดดี้ ฮาวและลูกทีมของเขาจะพักผ่อนและพักฟื้นก่อนที่จะลุยอีกครั้งในช่วงท้ายของฤดูกาล สำหรับสาลิกาดง เพิ่งคว้าชัยเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-1 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยฮาวยืนยันว่าทีมของเขามีแผนจะพักก่อนที่จะลงสนามฝึกซ้อมอย่างหนัก มันเป็นการพักผ่อนเล็กน้อยหลังจากช่วงเวลาที่เข้มข้นของการแข่งขัน จากนั้นเราจะกลับไปฝึกซ้อมและเตรียมพร้อมสำหรับเกมพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราจะฝึกซ้อมเพื่อให้แน่ใจว่าเราฟิตและมีสมาธิในช่วงสุดท้ายของฤดูกาล อย่างไรก็ตาม นักเตะทีมนิวคาสเซิลส่วนใหญ่จะเดินทางไปดูไบเพื่อเก็บตัวในแคมป์ที่อากาศอบอุ่น ขณะที่นักเตะบางคนโดนเรียกตัวติดทีมชาติ ส่วนบรูโน่ กิมาไรส์และโจเอลินตันได้รับสิทธิ์ให้พักระยะสั้นก่อนจะกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมอีกครั้ง